วันนี้เรามีสกู๊ปสัมภาษณ์พิเศษนะครับกับผู้บริหารของ MK Group ถึงโมเดลธุรกิจใหม่อย่างโมเดล 299 นะครับจะมีที่มาที่ไปอย่างไร มองเห็นโอกาสและสนับสนุนการเติบโตให้กับ MK Restaurant ได้อย่างไรนะครับเราไปติดตามการสัมภาษณ์พิเศษคุณทานตะวันธีระโกเมนครับซึ่งท่านเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท MK Restaurant Group จำกัดมหาชนนะครับคนสัมภาษณ์ก็ไม่ใช่ใครนะครับคุณเฟิร์นศิรัถยาอิสระภักดีนะครับดังนั้นครับตอนนี้เราไปดูกันว่าถอดรหัส MK พลิกเกมด้วยบุฟเฟ่299 บาทครับ
ย้อนกลับไปวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมาคุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่าครั้งนั้นเองนะคะมียักษ์ใหญ่ที่ถือว่าครองตลาดมา 40 ปีนะคะประกาศโปรโมชั่นที่เรียกว่าทำให้สะเทือนวงการค่ะกับโปรโมชั่นที่ชื่อว่าคุ้มคุ้มอิ่มไม่อั้น 299 บาทนะคะเป็นการลงมาจับตลาดของคนกลุ่ม mass นะคะถ้าพูดแบบนั้นก็อาจจะไม่ผิดนักนะคะแต่คำถามก็คืออะไรทำให้เขาเห็นโอกาสตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจากแบรนด์ที่ทำ à la carte มาโดยตลอดจับพรีเมียมมาโดยตลอดวันหนึ่งนะคะที่มาจับบุฟเฟ่จับ mass เกิดอะไรขึ้นบ้างระหว่างทางที่สำคัญนะคะผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือตัวเลขของผู้คนที่เข้ามาที่ร้านค่ะเพราะว่าหากย้อนกลับไปในวันนั้นนะคะคนที่เคยหายไปเกิน 6 เดือนกลับมาที่ร้านเพิ่มขึ้นเป็น 370% ฟังไม่ผิดนะคะ 3.7 เท่าทีเดียวเล่าให้ฟังแบบนี้คงเดาไม่ยากนะคะเรากำลังชวนคุณผู้ชมพูดคุยกับทาง MK สุกี้นั่นเองนะคะวันนี้เองเขาขยายโปรโมชั่นไปแล้วนะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนแคมเปญให้เป็นเวอร์ชัน2 ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะเขาใช้ชื่อว่า 299 คุ้มเกินคุ้มไปจนถึงสิ้นปีนี้วันนี้เราจะมาคุยเบื้องลึกเบื้องหลังกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ถือว่าเป็น Exclusive Interview ครั้งแรกของผู้บริหารท่านนี้ที่เรามีโอกาสได้พูดคุยกับเขาด้วยนะคะไปพูดคุยพร้อมกันค่ะกับทางด้านของคุณทานตะวันธีระโกเมนนะคะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท MK Restaurant Group จำกัดมหาชนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเฟิร์น
ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติ Morning Wealth นะคะ
ค่ะเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
ก่อนอื่นถามถึงเรื่องของแคมเปญแรกก่อนละกันนะคะที่เป็นคุ้มๆนะคะ299
อืม
บาทวันที่เราตัดสินใจนะคะที่จะลงมาสร้างแรงสั่นสะเทือนในครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญทีเดียวนะคะอยากทราบนะคะว่าอะไรทำให้เราตัดสินใจ
ค่ะ อืม
เปลี่ยนตลาดจากเดิมที่เราทำ à la carte นะคะมา segment ใหม่กับบุฟเฟ่ในราคาที่ย่อมเยาวกว่าเดิมมากทีเดียวค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่า MK เองเนี่ยเราก็มองตลาดบุฟเฟ่มาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากๆ ถ้าคุณเฟิร์นเห็นบุฟเฟ่เนี่ยเกิดขึ้นมามากกว่า 10 ปีที่แล้วแล้วเอง แล้วก็ตลาดก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเร็วจนปีหลังๆนี้ก็จะเร็วขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนบุฟเฟ่เองเนี่ยเรามองตั้งแต่ตลาดที่เป็นบุฟเฟ่พรีเมียมไปจนถึงตลาดที่เป็นแบบ budget บุฟเฟ่ด้วยเหมือนกันก็คือจริงๆเรามีการศึกษาในตลาดนี้มาโดยตลอด
ค่ะ
ปีนี้ถ้าเราเห็นพฤติกรรมของผู้บริโภคเองเนี่ยการ ใช้จ่าย spending เนี่ยก็อาจจะมีการชะลอตัวลงด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งปัจจัยแล้วกันค่ะ ที่ทำให้เราตัดสินใจว่าเราอยากจะทดลองโมเดลตัวบุฟเฟ่อันนี้ดู
อือฮึ
นะคะ
ก็เลยเป็นที่มาของวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะทีนี้ถ้าเราดูจากผลนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เรามีตัวเลขที่น่าสนใจบอกว่าลูกค้าที่เคยหายจาก MK ไป 3 เดือน กลับมาถึง 182% หายจาก
ค่ะ
MK ไป 6 เดือน กลับมาถึง 370% ทีเดียวนะคะ
ค่ะ
สิ่งนี้กำลังบอกอะไรเรา แล้วก็พฤติกรรมตรงนี้เองนะคะ สะท้อนมุมไหนให้เราเห็นโอกาสที่มากขึ้นอย่างไรบ้างคะ
จากพฤติกรรมที่ลูกค้าที่เราออกโปรโมชั่นนี้ไปอะค่ะก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีมากๆเลย ในโมเดลนี้เรายังใช้สินค้าที่เป็น signature ของ MK เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าลูกค้าเองเนี่ยยังให้การตอบรับ แล้วก็สินค้าพวกนี้ที่เป็น core ของเราเนี่ยยังได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้ามากๆเพียงแต่ว่าประกอบกับวิธีการที่เรานำเสนอที่เปลี่ยนไปและตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้นเนี่ยก็ทำให้ลูกค้าแบบตอบรับและกลับมาใช้บริการโปรโมชั่นนี้เป็นแบบอย่างดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเราเห็นโอกาสอะไรเพิ่มเติมหลังจากเราทำโปรโมชั่นในช่วงที่ผ่านมา เพราะจริงๆเนี่ยโปรโมชั่นเดิมเนาะสิ้นสุดไป 30 สิงหาคม แต่เราขยายไปด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ จากที่เราลองทำโปรโมชั่นนี้ออกไปเนี่ยก็ได้รับ feedback จากลูกค้าแบบมากๆเลย บวกกับทีมของเราเองเนี่ยก็พยายามมอนิเตอร์ในเรื่องของ feedback ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์เองออฟไลน์เอง แล้วก็ feedback จากทีม operation หน้าร้านเนี่ยทุกวันเนี่ยเราก็จะดูว่าเอ้ยข้อดีที่ลูกค้าชื่นชอบโปรโมชั่นนี้มีอย่างไรบ้าง แล้วก็หรือเอ๊ะมันมี room ที่เราจะทำแบบการปรับปรุงได้ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเรามี Data หลังบ้านที่เราแบบรวมกันเป็น Single Source แล้วก็พยายามปรับโมเดลให้ตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้นแล้วกันค่ะ
ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณเฟิร์นเห็นก็วันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมาเองเนี่ยเราก็ relaunch ตัวบุฟเฟ่299 ตัวนี้ออกมาเป็นเวอร์ชัน2 เรียกว่า
อือฮึ
299 คุ้มเกินคุ้มนะคะ ก็จริงๆตอบโจทย์ลูกค้าแหละ เพราะลูกค้าเป็นคนให้ความคิดเห็นเรามาว่าเอ้ยในเรื่องของความหลากหลาย ในเรื่องของคุณภาพอาหารหรือมาตรฐานต่างๆเนี่ยเราปรับตามแบบลูกค้าแล้วก็ตรงโจทย์ที่มากขึ้นค่ะ
หลายคนบอกว่า โอ้โห พี่ใหญ่ยักษ์ใหญ่สุกี้กำลังมาทำสงครามราคาหรือเปล่า คุณทันตะวันตอบคำถามนี้ยังไงคะ
อาจจะประกอบกับช่วงซีรีส์ on ด้วยนะคะ ก็เลยกลายเป็น <laughs> เราใช้คำนี้ไป แต่ว่าด้วยความตั้งใจเนี่ยอย่างที่เรียนคือเราศึกษาตลาดนี้มาค่อนข้างนานมากแล้ว ประกอบกับในเรื่องของ insight ต่างๆ ของลูกค้าเองเนี่ยแล้วเราก็รู้ว่าจุดยืนของ
ค่ะ
MK เนี่ยอยู่ตรงไหน เพราะว่าในทุกๆอย่างที่เราทำเนี่ยคุณภาพยังเป็นหลักอยู่
อืม
ในการเรื่อง sourcing ในการเรื่องของสินค้าต่างๆเนี่ยเรายังยึดของคุณภาพเป็นหลักอยู่ หากทำสงครามราคาเนี่ย คิดว่ามันคงหั่นกันไปได้เยอะกว่านี้แน่ๆ แต่ว่าเราคิดว่าในจุดที่ MK อยากจะทำเนี่ยเรายังมี core value ของเราที่เรายังแบบให้ความสำคัญอย่างมากกับลูกค้าของ
อืม
MK
ค่ะ
อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่ใช่ แต่ว่า คงคิดว่าทำเป็นแคมเปญที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคแล้วกันค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องของ spending เอง เรื่องของความต้องการ เรื่องของ อื่นๆที่ลูกค้ามองหา
แปลว่าตัวคุณภาพของสินค้าวัตถุดิบยังเหมือนเดิม
ค่ะ
แม้ราคาจะถูกหั่นลงมา
ต้องเรียนอย่างนี้เลยก็เป็นคำถามของหลายๆคนนะคะว่าแบบโอ๊ยทำแบบราคา 299 บาทแบบลดคุณภาพหรือเปล่าต้องตอบว่าไม่ใช่ไม่ใช่เลย เพราะฉะนั้นสินค้าเนี่ยที่เราใส่เข้ามาในบุฟเฟ่เนี่ยหลายๆตัวคือ core signature product ของ MK อยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งก็คืออันที่เราจัดเสิร์ฟใน à la carte ปกติ แล้วก็ ในเรื่องของการ sourcing เมนูใหม่ๆสินค้าวัตถุดิบใหม่ๆ
อือฮึ
ที่เรานำเข้ามาใส่ในโปรโมชั่นเนี่ยทุกขั้นตอนคือมาตรฐานของ MK ทั้งหมด
อืม
เราไม่ compromise อะไรแม้แต่อย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ว่าจะน้ำชา น้ำซุป น้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยที่บางทีคนคาดเดาไปว่าเฮ้ยเราลดมาตรฐานพวกนี้หรือเปล่า ไม่มีเลยค่ะ ทุกอย่างเป็นมาตรฐานของ
ค่ะ
MK เดิมทั้งหมด
จากเดิมที่เราทำ à la carte นะคะเราพอประเมินได้แหละว่าวัตถุดิบที่เราต้องใช้แต่ละสาขาแต่ละวันมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
พอเปลี่ยนเป็นบุฟเฟ่ต์ในราคาที่ย่อมเยาลงมาแล้วก็ตอบโจทย์คนที่กำลังต้องการของดีราคาย่อมเยาแล้วก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
mass เลยเนี่ยนะคะข้อติดขัดหรือความท้าทายระหว่างทางเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังถึงช่วงเวลาตอนต้นได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ เป็นคำถามของหลายคนค่ะว่าขาย à la carte อยู่เนี่ยวันหนึ่งจะมาทำบุฟเฟ่ต์เป็นเรื่อง challenge ใหม่ไหม
อืม
เพราะว่าบริหารจัดการก็ไม่น่าเหมือนกันหรือเปล่า ก็เป็นคำถามแบบนี้ แต่ว่าถ้าเราอยู่ใน restaurant industry เองเนี่ย คิดว่าคงไม่ได้ต่างกันมากหน้าร้านพนักงานในการจัดเสิร์ฟจดบิลเหมือนกันในเรื่องของหน้าร้านเนี่ยง่ายขึ้นสำหรับเราด้วยซ้ำเพราะว่าจากก่อนหน้านี้ที่เป็น
อืม อืม
à la carte เนี่ยน้องยังต้องจดบิลถูกไหมคะแต่ว่าพอเปลี่ยนเป็นบุฟเฟ่เนี่ยง่ายขึ้นลูกค้าใช้
ค่ะ อ๋อ
QR ในการสั่งอาหารแทน เพราะฉะนั้นเนี่ยลดงานตรงนั้นลงไปได้อีกจริงๆ
ค่ะ
เป็นวิธีการจัดการที่ง่ายสำหรับเราที่มากขึ้นด้วยซ้ำน้องที่จดบิลเนี่ยก็
อืม
turn ไปเป็นน้องเสิร์ฟเพื่อที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยได้รับอาหารที่รวดเร็วตรวจเติมบริการทำบริการให้
ค่ะ
perfect ที่สุดสำหรับลูกค้าในมื้อนั้น
อืม ค่ะ
ส่วนในของหลังบ้านเองเนี่ยที่เราทำบุฟเฟ่ครั้งแรกอะ200 กว่าสาขาก็ถือว่าเป็นปริมาณที่มาก
อืม
แล้วก็อยู่ทั่วประเทศด้วย ก็จะมีคำถามว่าจะส่งได้หรอ จะส่งได้แบบ smooth หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จริงๆ เรามีสาขาเป็นสาขาเดิมของเราอยู่แล้ว เราจะส่งอยู่แล้วแบบทุกวัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ supply chain หลังบ้านเราเองเนี่ยก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรในเรื่องของ production เอง หรือว่าในเรื่องของการจัดส่งเองด้วย ซึ่งตัว logistics เนี่ยจริงๆ ใน MK Group อะค่ะเรามีบริษัทชื่อ M Senco ซึ่งเป็น Cold Chain Logistics ของเราเองทำร่วมกับบริษัท
อืม
Senco ที่ประเทศญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเครือข่ายนี้เองเนี่ยก็ยังใช้ปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือใช้กับบุฟเฟ่นี้ก็ปกติก็คือไม่ได้มีอะไรที่เราต้อง invest เพิ่มหรือว่าอะไรเพิ่มเลย
อืม อือฮึ
นะคะ อาจจะมีประเด็นเดียวที่ เป็น challenge แล้วกัน ก็คืออาจจะ volume
อือฮึ
ของสินค้าที่เราต้องจัดหา
ค่ะ
เพื่อมาเซิร์ฟในโปรโมชั่นนี้หลายท่านเคยเห็นคลิปที่เราพาเยี่ยมชมโรงงานเนี่ย Central Kitchen ของเราเองเนี่ย capacity เนี่ยรองรับได้ถึงแบบ1,000สาขา เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยยังเหลือ capability ตรงนั้นเนี่ยอีกเยอะมาก
อืม
ในการที่เราจะเบ่งcapacity ในการจัดทำบุฟเฟ่ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ยาก
ค่ะ
ไม่ว่าสินค้าที่เราจะผลิตเอง หรือว่าในการจัดซื้อจัดหาสินค้าอื่นๆเนี่ยจริงๆ
อือฮึ
ทีมมีความพร้อมแล้วเรามี partnership ที่แข็งแรงกับ supplier ที่เป็น current ของเรากับ supplier ที่เป็น supplier ใหม่ของเราเองด้วย เราก็สามารถ
อืม
sourcing ได้ในปริมาณที่ต้องการนะคะ
อือฮึแปลว่าตอนนี้มี 400 กว่าสาขา แต่ว่า capacity ได้ถึง 1,000 สาขา แปลว่าจริงๆ
อืม
ข้างหลังบ้านเราพร้อมขยายมา 1 เท่าตัวอยู่แล้ว ดังนั้นบุฟเฟ่ที่ขยับขึ้นมาก็ถือว่าเรารองรับได้ไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่
นะคะ เชื่อเหลือเกินว่าวันที่ MK เริ่มประกาศหลายคนก็สงสัยนะคะว่าทำไมเราถึงมั่นใจที่จะทำบุฟเฟ่พร้อมกันกว่า
อืม
250 สาขาในวันแรกก็คือเดือนมิถุนายน จริงๆ เรื่องนี้เบื้องหลังคืออะไรคะ
ไม่ใช่ว่าวันหนึ่งเราอยากทำบุฟเฟ่ต์เราลุกขึ้นมาทำบุฟเฟ่ต์เลยค่ะ ถ้าเห็นจากต้นปีเนี้ยเราจะลองมีการทำทดลองแคมเปญต่างๆมาแล้ว ยกตัวอย่างเช่นหมูมาราธอน
อืม
อันนั้นก็เป็นบุฟเฟ่ต์กลายๆนะคะว่าแบบเราสั่งหมูได้ไม่อั้น
ค่ะ
แล้วก็ถัดมามีซีฟู้ดมาราธอนก็จะเป็นในหมวดของซีฟู้ดที่ก็สั่งได้ไม่อั้นเหมือนกัน
อือฮึ
คือในแต่ละรอบที่เราทำเนี่ยเรามีการเก็บ feedback จากลูกค้าเองว่าลูกค้าชื่นชอบอะไรไม่ชื่นชอบอะไร
อืม
พฤติกรรมการทานของลูกค้าราคาที่ลูกค้าคิดว่าเหมาะสม เพราะฉะนั้นในแต่ละรอบเนี่ยเรามีการปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆ
อือฮึ
จนมาถึงที่เราทำบุฟเฟ่ตัว 299 เนี่ยก็สามารถทำได้เลยใน254 สาขาทั่วประเทศ
ค่ะ
ซึ่งก็ยังเป็น learning ของเราต่อไปเหมือนกันค่ะ แต่ในสเกลที่ใหญ่ในสาขาที่เราทำได้ถึง 250 กว่าเนี่ยทั่วประเทศมันมี Impact แล้วก็มันเป็น Quick Win สำหรับ MK เองด้วยกับ
อืม
Quick Win อีกอย่างหนึ่งที่เราได้คือในเรื่องของ Data หลังบ้าน ว่าเอ๊ะในทั่วประเทศเนี่ยพฤติกรรมการกินของลูกค้าก็อาจจะไม่ได้เหมือนกัน
อือฮึ
ในจังหวัดใหญ่จังหวัดเล็ก
อ
ภาคเหนือืภาคใต้ภาคอีสานเนี่ยพฤติกรรมการกินหรือเมนูที่ชื่นชอบ
ม
ก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เองประกอบกับ feedback ในช่องทางออนไลน์หรือว่าหน้าร้านเองเนี่ยเราเอามาปรับปรุงในการทำบุฟเฟ่ตัว
อือฮึ
299 บาท ให้แม่นยำมากขึ้น รวมถึงเป็น Data สำหรับยี่ห้ออื่นๆ หรือจะเป็นแบบยี่ห้อโบนัสเองด้วยก็ตาม สามารถ utilize data ในส่วนของหลังบ้านเนี่ยในการที่เอามาทำ strategy การเปิด ต่อๆไปในอนาคตค่ะ
อืม ค่ะแปลว่าจริงๆเราเตรียมการมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะแล้วพอเราทำเราก็เก็บ
ค่ะ
Data เพื่อที่จะมาพัฒนาหลังบ้านด้วย
ค่ะ
หลายคนอยากรู้ก็คือเรามีแบรนด์ลูกล่าสุดเลยนะคะแบรนด์โบนัสเล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่าแบรนด์นี้ตั้งใจมาทำอะไรแล้วก็โอกาสที่เราเห็นในการต่อยอดมาจากแคมเปญบุฟเฟ่ต์นี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ อย่างที่เราบอกว่าเราศึกษาตลาดบุฟเฟ่มานานเนี่ยบุฟเฟ่เองก็มีหลาย tier เหมือนกัน tier ที่แบบโหพรีเมียมมากๆ per head 1,000 บวกๆ ก็มีไปจนถึงแบบ
ค่ะ
budget บุฟเฟ่ 200 กว่าบาทก็มีเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็น room ว่าในแต่ละ tier เนี่ยมันมี market ของมันเอง อย่างของ MK เนี่ยเราก็
อืม
299 ด้วยแบบแต่ว่าความต้องการของลูกค้าอาจจะคนละกลุ่ม
ค่ะ
แต่ในบุฟเฟ่ tier ที่เป็นบุฟเฟ่ budget เองเนี่ยก็มีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งเป็นตลาดที่ก็ใหญ่
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใน positioning ของแต่ละแบรนด์ที่เราวาง placement เอาไว้เนี่ยก็ลูกค้า target ก็คนละแบบ segmentation ก็คนละแบบ
อืม
ความต้องการก็คนละแบบ MK อาจจะอยู่ในพวกห้างซะส่วนใหญ่
ค่ะ
อาจจะมี limitation ในเรื่องของ เวลาเปิดปิดด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งลูกค้ากลุ่มที่เป็นแบบบุฟเฟ่ budget เนี่ย flexible hour อาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่เขามองหาด้วยเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าเลยมีการทำแบรนด์ลูกจัดทำแบรนด์ลูกเนี่ยขึ้นมาค่ะ
ค่ะ อือฮึแปลว่าตัว MK ที่จะทำบุฟเฟ่ถึงปลายปีนี้
ค่ะ
ก็อาจจะไม่ได้ไปตลอดเราอาจจะจบแค่ปลายปีนี้แล้วก็ไปรอส่วนของแบรนด์ลูกก็คือโบนัสหรือเปล่าคะ
มองว่าเป็นคนละตลาดกันค่ะคุณเฟิร์นก็มีสิทธิ์ที่เขาจะอยู่หรือเขาจะไปก็เดี๋ยวอาจจะต้องลองดูพฤติกรรมของลูกค้าของ
อืม อืม
consumption กันต่อไป แต่ว่าตอนนี้โบนัสนะคะเปิดไปแล้วถึง 3 สาขานะคะ สาขาแรกอยู่ที่สระบุรีสาขาที่
ค่ะ
2 ที่ชัยนาทแล้วก็เปิดสาขาล่าสุดสาขาที่ 3 นะคะที่กรุงเทพอยู่ที่ Little Walk รามคำแหงค่ะ
ทีนี้ถ้าเรามองหลังบ้านของโบนัสเรายังใช้ capacity ของ MK หรือเปล่าหรือว่าจะแยกตัว
ค่ะ
supply chain ต่างๆหรือแม้แต่ operation ต่างๆออกไปเลยคะ
ตอนนี้เรายังใช้ Facility เดียวกันอยู่ เพราะว่าในเรื่องของการบริหารจัดการ
อืม
การ sourcing การจัดส่งเนี่ยคือคล้ายกันหมดทุกอย่าง แล้วก็จริงๆ MK เนี่ยผูก Infrastructure ไว้ทั่วประเทศแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่เหนือจนใต้สุดเนี่ยเรายังไงก็ไปถึง เพราะฉะนั้นโบนัสเองเนี่ยถือว่าก็เป็นแบรนด์ที่เป็น new growth ของเราแล้วกันที่จะเข้ามา
อืม
utilize capacity ตรงเนี้ยที่เรายังมีเหลืออยู่เนี่ยให้มัน efficient มากขึ้น
ค่ะ อือฮึ
กับการหาวัตถุดิบเองด้วย อย่างเมื่อกี้ที่คุณเฟิร์นถามว่าเอาแล้วคุณภาพล่ะมันเหมือนกันหรือเปล่า
อืม
คือจริงๆในการ sourcing เนี่ยเรามีมาตรฐานของ MK อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายาม utilize ของเดิมทั้งหมด เพียงแต่ว่าวัตถุดิบเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว range ของการ sourcing เนี่ยของเราก็ทำให้กว้างขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามอง
อืม
ในเชิงของกรุ๊ป การ sourcing ของเราบุ๊กว่าก็มีความแบบ efficient ที่มากขึ้นในการจัดซื้อของด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะเราอยากให้ผู้บริโภคมองแบรนด์ MK และโบนัสด้วยมิติแบบไหนมุมมองแบบไหน positioning แบบไหนคะ
ค่ะบุ๊กว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยมี target group ของเขาแบบชัดเจนอยู่แล้วของ MK เนี่ยลูกค้าจะเชื่อมั่นในแบรนด์เพราะเราอยู่มานานใช่ไหมคะรู้เลยว่า
ค่ะ
signature ของเราคืออะไรแบบอะไรที่เป็นแบบสินค้า favorite ของเขาคุณภาพของ MK เป็นยังไงอันนี้ไม่ต้องเล่ากันใหม่เลยค่ะก็คือแบบมีฐานแฟนที่แน่นมากอยู่แล้ว
ค่ะ
กับโบนัสเองเนี่ยจริงๆอ่ะเป็นกลุ่มลูกค้าใหม่ที่เราอาจจะ ยังไม่ได้มีฐานที่เยอะมากนักเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นลูกค้าที่แบบอายุน้อยลงมาหน่อยต้องการแบบความที่ไม่เหมือนที่ความหลากหลายแล้วกันค่ะไม่ว่าจะแล้วก็ความสนุกหรือว่า
อืม ค่ะ อืม
dynamic ของ experience ในมื้ออาหารนั้นเนี่ยก็อาจจะต่างจากลูกค้ากลุ่ม
อืม
MK เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย คิดว่า positioning ไม่เหมือนกันแน่นอน แล้วก็ในความ
อือฮึ
character ของแบรนด์เองก็ไม่เหมือนกันค่ะ
อืม แต่เราไม่ได้มองว่าการที่เรามาเล่นตลาดบุฟเฟ่ที่มากลางล่างแบบนี้จะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของแบรนด์ในช่วงที่ผ่านมาของ MK ใช่ไหมคะ
ค่ะ ต้องเรียนแบบนี้ว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยเรายังมี core value ที่ในกลุ่มเราแบบยังยึดมั่นอยู่ก็คือในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆนะคะไม่ใช่แค่หม้อไฟเอง
อือฮึ
แต่ว่าในแบรนด์อื่นๆด้วยในแบรนด์แบบหมวดญี่ปุ่นเองอะไรอย่างนี้เราก็ยึด
อืม
core value นี้ก็คิดว่าคงจะมั่นใจได้ใน2ยี่ห้อที่เรา launch ออกมา
อือฮึ
แล้วก็มีความมั่นใจไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ MK เองหรือโบนัสเอง
อืม
ค่ะ
ค่ะทีนี้ถ้ามองในมุมหนึ่ง MK ก็เป็นบริษัทจดทะเบียนด้วยเหมือนกันเป็นเชื่อว่าในมุมหมวกหนึ่งของนักลงทุนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะการที่เราดั้มราคาลงมาขนาดนี้นะคะ Margin หรือว่าผลการดำเนินงานที่จะส่งผลในมิติของผู้ถือหุ้นเอง
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือตั้งแต่เราทำโปรโมชั่นตัว 299 บาทบุฟเฟ่มาเนี่ย จริงๆ traffic ที่เข้ามาของเราเองเนี่ย เป็น traffic ที่เกินความคาดหมายแล้วค่ะคุณเฟิร์น
อือฮึ
ตลอดโปรโมชั่นเนี่ยทำให้แบบ total port MK เนี่ยเติบโตขึ้น 5% ไม่ว่าจะในร้านที่เป็นขายบุฟเฟ่หรือไม่ได้ขายบุฟเฟ่ก็ได้
อืม อ๋อโตพร้อมกันเลยโดยเฉลี่ย
โตพร้อมกันโดยเฉลี่ยทั้งหมดเนี่ยโต 5% เพราะว่าร้านที่เป็น
ค่ะ
non buffet เองเนี่ยก็ได้เอฟเฟกจากร้านที่ขายบุฟเฟ่อาจจะเป็นในเรื่องของ
อืม
awareness ในเรื่องของแบบสิ่งที่เราแบบเฮ้ยกลับมาเห็นสินค้าของ MK ที่แบบเห็นทุกวันก็ได้เอฟเฟกนี้ไป
ค่ะ
นะคะแล้วก็ในส่วนของร้านบุฟเฟ่เองเนี่ยเติบโตทั้งหมดเซลล์ทั้งหมด across the board เนี่ยก็ 33%
อืม
ในตลาดที่แข่งขันกันสูง แล้วก็ spending power ตอนนี้ก็ค่อนข้างชะลอตัว
อืม
ก็ถือว่าเราทำได้ดีในที่มันเติบโตขึ้นมา 33% นะคะ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือการกลับมาใช้บริการของลูกค้า
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราให้น้ำหนักอย่างมากๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยในตลาดเองเนี่ยแข่งขันก็สูง การที่จะรักษาฐานลูกค้าของเราให้เหนียวแน่นเนี่ยก็ยาก เพราะว่าแต่ละลูกค้าก็มีเหมือนตัวเลือกที่เยอะขึ้นที่ตอบโจทย์ตรงมากขึ้นเนี่ย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นแบบ frequency ของการกลับมาของลูกค้าเนี่ยเราให้น้ำหนักเป็นสำคัญมากโปรโมชั่นคุ้มๆ
อืม
299 บาทเนี่ยค่ะ เราได้ลูกค้าที่กลับมาใช้บริการซ้ำสูงถึง 31% เลยค่ะ
เฟิร์นถามเพิ่มนิดนึงค่ะคุณบูคะเพราะว่าจริงๆพอเป็นแบบนี้กังวลไหมคะว่าคนจะติดกับภาพ MK ที่ราคา 299 บาท
เราก็อยากให้ผู้บริโภคติดกับภาพนั้นนะคะ เพราะว่าจริงๆในราคานี้เองเนี่ยเราตั้งใจจะให้ผู้บริโภคเข้าถึงในราคาที่เข้าถึงง่ายๆ
อืม
สามารถกลับมาทานเราซ้ำได้บ่อยๆ และยังได้อาหารที่มีคุณภาพที่แบบที่ดีอยู่ และเป็นเมนูที่เขาชื่นชอบอยู่แล้ว
อือฮึ
เราต้องการแบบพวกนี้รักษาฐานลูกค้าของเราให้มั่นคงค่ะ
ค่ะ ก้าวต่อไปของ MK ค่ะคุณทานตะวันเรามองไว้ยังไงบ้างกลยุทธ์แนวทางหรือว่าวิสัยทัศน์ที่เรามองเห็นนับจากนี้ไป
ค่ะ จนถึงทุกวันนี้เนี่ยเราพยายามแบบเอาลูกค้าเป็นที่ตั้ง ดูว่าพฤติกรรมหรือว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการจริงๆเนี่ยเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยในโมเดลต่างๆของ MK ที่จะทำเนี่ยก็คือคงต้องทำตามโจทย์ของลูกค้าให้
อือฮึ
ตอบโจทย์ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็คงจะเห็นอะไร อีกหลาย ๆ โมเดลที่กำลังจะตามต่อออกมาจากตรงนี้ แล้วก็ของ MK เองเนี่ยก็ยังยึดมั่นกับในสิ่งที่เราแบบเชื่อมาตลอดในเรื่องของคุณภาพมาตรฐาน
ค่ะ
แล้วก็ความประสบการณ์ดี ๆ ที่เกิดขึ้นในร้านอาหารหนึ่งมื้อ ค่ะ
ถือว่าเป็นภาพที่ชัดทีเดียวนะคะที่เราเห็นจากมุมของ MK นะคะซึ่งต้องยอมรับนะคะว่าในวันนี้ตลาดที่ไม่เหมือนเดิมด้วยสภาพเศรษฐกิจพฤติกรรมของผู้บริโภคเองนะคะทำให้ MK เองนะคะก็ปรับกลยุทธ์มานะคะเพื่อหาตลาดใหม่แล้วก็ถือว่าเป็นการปลุกกระแสให้ลูกค้ากลุ่มเดิมกลับมาที่ MK มากขึ้นด้วยเห็นจากตัวเลขก็ชัดเจนทีเดียวนะคะทั้งคนที่เคยหายไป3เดือน6เดือนกลับมาอย่างมีนัยสำคัญถึงหลายเท่าตัวขณะที่ถ้าพูดถึงภาพรวมโดยเฉลี่ยเนี่ยก็โตขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็น 5% โดยเฉลี่ยทั้งที่เป็นบุฟเฟ่และไม่ใช่บุฟเฟ่แต่ว่าถ้าบุฟเฟ่อย่างเดียวก็โตขึ้นถึงกว่า 30% ด้วยกันนะคะก็ต้องจับตาก้าวต่อไปของ MK นะคะกับแบรนด์น้องใหม่โบนัสที่จะมาจับอีกหนึ่งตลาดนะคะที่จะมีประสบการณ์ที่แปลกใหม่ไปมีราคาที่ย่อมเยาลงมาแล้วก็ experience รวมถึงในด้านของไลฟ์สไตล์นะคะที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่มากขึ้นด้วยวันนี้ขอบคุณคุณทานตะวันนะคะ
ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ